โอ้ยดีว่ะ
หนึ่งสอง
ใช้ลูกตากิน
อืม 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 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินไปกับจ๋าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนค่ะจ๋าจะพาทุกคนไปกินตำปลาร้า
ร้าน
อภิมหาโคตรหอยที่ร้านลาบนัวสาขาพระรามห้ากันค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นร้านที่พวกจ๋าโคตรที่จะแบบตั้งใจที่จะมารีวิวมาก
เจอได้ไงร้านนี้เจอได้ไง
เออ ต้องขอบคุณเดชะบุญแม่เก๋จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
แม่เก๋ท่านเดิม
แม่เก๋ๆเป็นคนที่มาทดลองกินร้านนี้ก่อน
ครัวโลก
แล้วก็พาพวกเราอ่ะมากินร้านนี้จ๋าบอกเลยว่าโคตรดีดีมากใครที่แบบเป็นสายหอยแบบจ๋านะคะ
ที่สุด
หรือชอบแบบซดน้ำปลาร้าแบบกลกๆร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ทุกคนไม่ควรที่จะพลาด
ใช่
จ๋าบอกเลยว่าน้ำปลาร้าโคตรดี
ปลาร้าดีมาก
และที่สำคัญไปกว่านั้นที่จ๋าชอบมากๆสำหรับร้านนี้นะคะ ก็คือน้ำจิ้มของหอยของเขา น้ำจิ้มเขาจะมีความแบบกลมกล่อมความปลาร้าความแบบแซ่บๆความแบบ
โอ้ยน้ำลายไหล
อืม
โอ้ยพอแล้ว
มันมันทุกรสชาติอะแล้ว
น้ำลายไหล
แล้วหอยเขามีคือทุกหอยจริงๆหอยโข่งหอยแครงหอยหวานหอยเชอรี่หอยนางรม
อืม
ผมไม่มีทุกหอย
หอยแบบโอ้โหหอยเยอะมากเอาเป็นว่ามันมีหลายเมนูมาก มีปลาเผาด้วยมีตำมีตีนไก่มีคือมีหลายอย่างที่พวกเราชอบกินมาก
ค่ะ
มีหลายเมนูเลยวันนี้เดี๋ยวจ๋าจะจัดให้ทุกเมนูที่พวกจ๋าชอบกิน
ให้แบบโคตรหอยสัตว์
ไหนไหนโชว์ skill เลียหอยสิ
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปไปเข้าไปร้านกันเถอะ
ยังยัง ผมไม่มาโชว์หน้าร้านเลอะเทอะ
มันเยอะมากอ่ะ แช่แด เมนูนี้ชื่อว่าซุปเปอร์ยำน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าสดน้ำคลุกๆมีทั้งหอยมีทั้งหอยโข่งหอยแครงกุ้งสดที่สำคัญน้ำปลาร้านะคะเขาสามารถสดได้แบบ
น้ำปลาร้า
ดี
เยี่ยม
และนี่ก็คือตำปลาร้าตีไก่อันนี้เขาเรียกว่าโคตรถาด
โหอยากชิมมากอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยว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 ล้างมือก่อนก่อนอื่นนะคะ
อยากใช้แบบสเปรย์อ่ะ
เราต้องล้างมือก่อนสเปรย์ก็มีนะ
จำไว้นะครับเวลาเรากินอะไรให้ฉีดใส่ปากเพื่อนก่อน
ครับ เพื่อให้ได้เป็นการอรรถรสคลิปนี้จ๋าขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่าการที่เราจะกินอะไรพวกนี้ถ้าเกิดใช้ช้อนส้อมมันไม่ค่อยได้อรรถรสไงนึกออกปะ
ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาจริงๆมาถ้าเกิดจะให้จ๋าแนะนำเลยถ้ามาร้านนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องสั่งเลยก็คือหอยโข่ง
อร่อยมาก
แล้วหากินยากคุณนึกออกปะในกรุงเทพมันหากินยากมาก
หากินยากมาก
ไม่กินหอยโข่งจริงๆอ่ะคุณกินไม่เป็นคุณแซน
มันต้องตะเกียบ
ไม่ใช่
ไหนกินไง
นี่ นี่
ใช้ฟัน
โอ้
มันต้องมี
เลยเหรอ
ยผมนี่ลูกเหนือ
เฮ้ยยังไง
เขากินกันยังไงรู้ไหม
เขากินกันยังไง
ดูและจำ
เอออ่ะอ่ะ
และทำตาม
อ่ะดู
อ่ะ
ตาม
นี่หอยโข่งนี่ปาก
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ล้างหอยโข่งมันดูดไม่ได้มัน ที่ล้างหอยโข่งมันดูดไม่ได้
ส่งอ่ะ
ไม่ได้
ไอ หัวตั้งเลยเมื่อกี้
อืมแล้วหอยอ่ะก็ต้องมีอย่างนี้คุณอย่าไปดูดแบบคุณแซนนะหน้ามืดล้มตรงตรงกลางโต๊ะได้เลยนะ อืมอืม อืมเสียทรงมากอ่ะคุณแซน นี่นะ คุณนี่คลุกๆน้ำปลาร้าอย่างนี้ หรือตักน้ำปลาร้าอย่างนี้ได้เลยนี่ น้ำปลาร้าที่นี่เขาดีมากเวลาใครที่มากินนะคะให้คุณซดน้ำอย่างนี้เลยนะ อืม inner มา inner มาละอืม
โดนของอร่อยก็อย่างเงี้ยแหละ
สองทีอย่างเงี้ย อืม ผักชีกินเนี่ย ตัดอะดีมาก เนี่ยนี่คุณดูนี่
เฮ้ยเสียงเปลี่ยนว่ะ
อ่ะ เนี่ย นี่ แล้วก็เอากุ้งนี้นะ ซุปอืม
เมื่อกี้ใช้แอป TikTok
อืม
ส่วนดิฉันนั้นนะคะจะต้องเป็นอะไรไม่ได้ด้วยความสวยที่มีแดกตีนค่ะ
เออตีนไก่เนาะแม่งดีมาก
ตำปลาร้าตีนไก่ดีมากที่เด็ดก็คือน้ำปลาร้าค่ะ
อืม
ดูน้ำปลาร้าสีน้ำปลาร้า ความเข้มข้น นี่เป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกนะคะ ปลอดภัยโอ้ยน้ำปลาร้าดี
มึงน้ำปลาร้าเขาสดได้เลยเนาะ
โอ้ มันไม่ใช่น้ำปลาร้ามันเป็นเข้มข้นมาก
อืม
อืม
โหยดีเนาะ
อืม
เวลาคุณกินเสร็จคุณซดน้ำมีคุณเช
นี่รายการคุณมีหมามาด้วยเหรอ
อะไรนะ
ปัว
เออ
เล่นล้อเล่น
เดี๋ยวคืนนี้ไม่นอนกอดเลยนะ
คุณดูหอยแครงดิฉันนี่นะ
หอยแครงตัวใหญ่มาก
ใช่ แล้วเขาแล้วหอยแครงเขาอ่ะมัน มันใสมาก เนี่ยเขา เขาตั้งใจทำ
ร้านเนี้ยเด็ดที่น้ำปลาร้าว่ะ
ใช่นี่นี่คุณดูคุณโน้ตคุณโน้ตอ่ะนะ
ใช่น้ำปลาร้าดีมาก
น้ำนะ
อีอะลูก
เห็นไหมอืม
น้ำปลาร้าที่นี่ดีมาก
น้ำปลาร้าเขา
การ
ดูเปลือกหอยเนี่ยเขาขัดนะ
เออใช่เขาขัด
เขาขนออกนะอ่ะดูคุณจ๋าครับดูคุณจ๋า
นี่ นี่คุณดูหอยนี่นะหอยแครงคุณดู นี่หอยแครงว่าเยี่ยมคุณต้องกินกับหมี่
กินเส้นหมี่อร่อย
นี่อันนี้เมื่อกี้กินกินกับอันนี้ไปแล้วเส้นหมี่อ่ะคุณเอาจิ้มน้ำอย่างนี้นะแล้วมันก็จะดูดน้ำเว้ย
อือหือ
เยี่ยม ได้
ได้ไหมอืม
ได้
ผักกินเยอะๆอืม
ได้
อืม
ถึงเวลาของผมแล้วขาดไม่ได้เลยเวลากินอาหารอีสานนะมะนาว มะนาวต้องชิมก่อน
เออ
ว่ามะนาวแท้หรือเปล่า
เฮ้ย
อาจจะปลอมตัวมาก็ได้
โอ้โห
อืม
มะนาวแท้ไหมคะ
มะนาวแท้
อืม
แล้วจ๋าบอกเลยร้านเนี้ยอย่าสำลัก
อืม อะไรก็ช่างห้ามสำลักเด็ดขาด
อืม ใช่
คุณคุณไม่นำเสนอเมนูคุณเลยอะ
แป๊บนึงเนี่ย
อืม
การกินอ่ะ
อ่ะ
ดูดิของของผมมาครบโภชนาโภชนาการของผมมันครบ
อืม
ไม่กินเอาไปครับอย่างนั้นผมกินเพื่อสุขภาพ ก่อนอื่นดูดหัวกุ้งอ่ะ
อุ้ยกุ้งแม่งดีว่ะ
อืม อือหืออือหือ
อะหืออะหือ
เสร็จปุ๊บ ชิมกุ้งตัวเล็ก
ซดน้ำปลาร้าด้วยที่รัก
อืม
โคตรเยี่ยมอ่ะน้ำปลาร้าเนาะ
อือหือได้ได้
อืม
เฮ้ยแต่ผมเป็นคนที่ชอบกินหอยมากนะ
อีกแล้วอีกแล้วหอยอะไร
หอยหนูอะ
ไม่ได้ไม่เอาทำงานอยู่
ดู
พากูมาอะไรวันนี้
กุ้งแม่น้ำ
โอ้ยดีว่ะโอ้ย
น้ำปลาเขาอร่อยมาก
อืม
เอออ้วนกินกุ้งกับไอ้นี่กับน้ำปลาร้าเลยอ่ะ
โหเยี่ยมว่ะ
เนาะ
อืมนี่ เป็นเมนูยำแซลมอนที่ร้านเนี่ยเขา present มากเลยนะ แล้วเขาเจ๋งจริงว่าสมคำล่ำลือป่ะ
เป็นไงคะ
น้ำปลาร้าเขานัวว่ะ มันเข้า
ก่อนอื่นขอซดขอซดน้ำปลาร้าก่อน
เข้าเข้าเข้า
อืม
ปลาร้าเขานัวจริง
อืมน้ำปลาร้าเขาได้มาก หูชิ้นใหญ่ว่ะ
แซลมอนชิ้นใหญ่ว่ะ
นี่คุณต้องเอาน้ำจิ้มกับน้ำปลาร้าแบบนี้นะ เอาปลาแซลมอนจิ้มกับน้ำปลาร้าแบบนี้นะ อืม
แต่ปลาร้าเขาเข้านะ อร่อยจริงนะเนี่ย
เส้นหมี่กินอร่อย
อืม
ปกติอะเวลากินปลาร้ามันจะรู้สึกไม่มั่นใจนะแต่ที่เนี่ยรสชาติมันดูสะอาดอะมันดูสะอาดครับ
อืม
คือร้านปลาร้ากล้าสดอะ
อืม ราชินีกุ้งกลับมาแล้ว
อืมตรงนี้ไป
ก่อนอื่นต้องหัวก่อน เอาหัวหัวหัวจิ้ม ชัดไหม ชัดไหมจ๊ะ อ่ะ
เป็นไง
ดี ปกติกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ป่ะแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้เขาอร่อยนะเนี่ย ชิมก่อน อืม ได้
ที่สุด และตามด้วยเส้นหมี่เส้นหมี่เส้นหมี่
อืม ได้
อืมดี
โอเคมาครับ
คุณโน้ตก็เป็นนักกินในตำนานมาก่อนนะคะ
หอยแครงร้านนี้จริงๆผมชอบจริงอันนี้นะฮะอันนี้นะฮะ ไม่พอนะครับคราวนี้ความเข้มข้นสำหรับผมไม่พอนะฮะ
อ่าอ่า
จุ่มอัดเข้าไปฮะ
โอ้โห
ให้มันนัวครับนี่
จริงด้วย
ไข่แดงหัวหนึ่งไว้นี้ปั๊บ
แล้วโจ๊ก
ว้าหยอดหยอดอ๋อ๊
ปึ บ หนึ่งสอง
ใช้ลูกตากิน
อือ
โอ้ย
สดน้ำปลาร้าตามเลยนะ
โอ้ยอุ้ยมุมมามอุ้ยชอบผู้ชายมุมมามดูดทุกซ่า โอ้ยชอบผู้ชายแบบ
อืม
อืม
อืมสะบัดหัวคืออะไรคะคุณโน้ต
ผมยาวไง
อืม อืม
ไปอ่ะ
นี่ฉันจะกินหอยคำละสิบตัว เพราะดิฉันคือตำนานซ้อนชั้น
โอ้โห โอ้โห ดูหน้ายีแม่เนี่ย
ปักสันยอดปักสันลูก
สงสารหน่อย ดูหน้าพี่ พี่แบบ
เข้าใจนิยามของคำว่ากินยังไงให้น่ากินปะ
หอยมันกรึบกรึบ
อืม
อืม
ผักแนม
เออหอยดี
หอยอร่อยจริงหอยอร่อยไม่คาวเลยอ่ะรอบเนี้ย
ใช่
มาดี หอยมาดี
ปลาเปอร์
กินเลยกินเลย
ป้อนหน่อยสิ
นี่
เฮ้ย
นี่ เอานี่นะคะแล้วคุณก็เอาเส้นหมี่
นิดนึง
เส้นหมี่กินกับน้ำปลาร้าโคตรได้นี่ใส่แบบนี้หอยเนี่ยนะคะวางไว้แบบนี้ดู
น่ะ
ผักชีใส่เข้ามาอย่างงี้ แล้วคุณก็น้ำปลาร้าโรยอย่างงี้
ขอหอยโข่งด้วยได้ไหม
ได้ถ้าพี่ต้องการหนู
อ่ะเรียกพี่เรียกหนูกันเลย
อ่า
หนูจัดให้นี่โอ้โหนี่คือการแกะหอยที่เก่งมากดู
เออต้องแกะอย่างนี้เจ
เออเออ
อืม
เก๋บอกว่าไม่
แต่พี่มหาโคตรหอยเห็นไหม นี่อย่างนี้นะคะแล้วตบด้วยน้ำปลาร้าอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อืม
ช้าๆขอช้าๆ
ขอช้าๆขอ
ขอขอหนึ่งคำด้วย
ป้อนเจ็บกาบที่อกไหม
เอ้ยกราบกราบกราบเลย
ดูปากพี่นั่งหนูนะ กราบกราบที่อก
อืม
กราบด้วยน้ำปลาร้า ทำไมคุณไม่พูดอะไรอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ฝีมือหนูป้อนคงไม่อร่อยขนาดนี้ นี่ทีเด็ดของที่นี่นะครับคอหมูย่างอร่อยจริง ผมบอกเลยนะครับคอหมูว่าเป็นเมนูที่ต้องสั่งถ้ามาร้านนี้ ฝากไว้ด้วยคอหมูย่าง เยี่ยมจริง
นี่นี่สามจานแล้วนะ อร่อยอร่อย อร่อยจริง
เหลือชิ้นกินเปล่าๆเลยฮะ
อร่อยจริงไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลย
ได้อืม
ของจริง
มันนุ่ม มันหอม
ของจริง
อร่อย
มันฟิน ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
ใช่
อืม
บอกเลยว่า
มันหอม
ต้องสั่งนะครับไม่สั่งพลาดมาก
พอกินของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณขาใครที่มาร้านนี้นะคุณต้องสั่งของหวานเฉาก๊วยผึ้งน้อยจ๋าจะบอกว่าที่ต้องสั่งเพราะอะไรรู้ป่ะพอเรากินปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เราสดน้ำเมื่อกี้ลิ้นมันจะชาหน่อยๆให้คุณกินหวานตบมันจะเป็นการล้างลิ้นได้ดีมากหวานหวานฉ่ำๆเย็นๆคุณดูนี่ อืม เนี่ยมันดี มันดีเนี่ย ใครสนใจนะคะก็มาได้นะคะร้านลาบนัวสาขาพระรามห้านะคะที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง
สี่ทุ่ม
เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถสั่ง Delivery ได้ search ได้เลยคำว่าลาบนัวนี่ที่เพจแบบนี้ใครที่อยากมากินที่ร้านเหมือนเดิมให้
นี่นะฮะ
search คำว่าลาบนัวสาขาพระรามห้าได้ที่ Google Map ก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
แต่แนะนำให้มากินร้านนะฮะเพราะที่จอดลงที่จอดรถเขามีพร้อม
เอาเป็นว่าใครที่เป็นสายปลาร้า สายหอยนะคะต้องการซดน้ำโกรกแบบพวกจ๋ามากันได้ร้านนี้จ๋ารับประกันความนัว
ครับผม
นะคะความนัวความแซ่บคืออร่อยจริงยังไงก็ตามนะคะฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้พวกเราด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะแล้วก็อยากที่จะให้พวกเราไปรีวิวร้านไหนอีกคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตามไปรีวิวทุกร้านที่ทุกคนคอมเมนต์มาเลย
ค่ะ มาเยอะๆแนะนำ
นะไปก่อนครับ ไปลาก่อน
ลาก่อน บ๊าย
อ่ะ
โอเค
บาย
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวให้เดี๋ยวไปครัวคุณโน้ตคุณโน้ตจะทำเมนูเลยคะ
ไหนแนะนำหน่อย
ทำเมนูเลยคะ
หมูไม่ต่อยหมูที่อร่อยที่สุดในโลก สามแพ็คส่งฟรี
ไม่ใช่ห้าห้าห้า
อ่าห้าแพ็คส่งฟรีสองร้อยเท่านั้นหมูไม่ต้อยหมูไม่ต้อยสัญชาติเดียวสัญชาติเดียว
ด้อยค่าแล้ว จานจบแล้ว
ชอบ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 
จานมึงเป็นพรีเซนเตอร์หมูกูไม่ได้แล้ว
ชอบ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 อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเทปหน้าหรือไม่ก็เทปเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวผมทำแกงป่าให้ทานกันแล้วกันเดี๋ยวลองดูนะฮะวันนั้นผมขอนะกินแกงป่ามันต้องมีต้องมีหมูหมูทอดผมขอเตรียมหมูแม่ต้อยมาทอดด้วยโอเคปะ เอาเป็นว่าพริกแกงเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกไม่ใช่ในประเทศนะครับเดี๋ยวเจอกัน